สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอ้า
มื้อนี้
พอโจมา
สวัสดีตอนเช้ายามบ่าย
สวัสดีครับพอ
สามกว่า ครับมื้อนี้รับหน้าที่แทนอาจารย์ชาติครับเพราะว่าเรา มื้อนี้เรามีงานของเบียร์สร้างครับ แล้วก็อีกเคลียร์การเคลียร์งานระเบิดแล้วมื้อนี้ผมก็ได้มาเปิดเครื่อง
สวัสดีครับพอ
ให้มันซ่อมครับซ่อมละครครับ มนรักนอกสมรส เอา
สวัสดีค่ะ
สองพี่น้องนี่เบิ่งกัน
กินข้าวค่ะ
ได้สองกล้องกินผู้เดียว
โอ้ยแก้วกล้องเดียว
กล้องเดียวกินสองคนกว่า
อืมสองกล้องกินผู้เดียวโอ้กล้องเดียวกินสองคน โอ้ยลงสด
กินผู้เดียว
ครับ
หมูขอ
ดมน้ำซื้อ
นี่แหละ
ครับ
วันนี้หมอมกินกับมิสเตอร์เซเว่นเนี่ยแหละเป็นเป็นครัว
ซัมพีซัมน้องเข้าไปย้ำเลยได้กินเขารถ
โทรสั่งกับมาใส่ง่ายไงก็ทางศีรษะน้อยนึง
คนสั่งหลาย
แต่หักใส่ได้
ใส่ได้
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้หอดทุ่มหนึ่ง
เอามือขึ้นสองถุงถึงไม่ได้มาส่งอยู่ดิ
มันส่งอยู่เขาเขาออเดอร์ไปหรือเปล่าออเดอร์ไปก่อนทุ่มหนึ่งมันก็มาส่ง
น้องรถมี
ตัดผมไม่ก็รอเถอะวะ
ไม่เห็นหน้าหลายวันสวยเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำเพลงแล้วให้รถมีไปร้องลงช่องเราให้หน่อยนะ
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะได้
ค่าตัวแพงไหม
ค่าตัวแพงมาก
หนึ่งเมาค่ะ
โอ๊ย
โอ้นั่นแหละแพงกว่าจ่ายตังค์อีกอะ <laughs> มันมองผมปิด
หนึ่งเมา
เดี๋ยวว่าเขาสิว่าขี่เรา
หนึ่งเมาเนี่ยเมารถเมาลากอะไรเลย
เออ
เมาเรา
ฟ้าขี่รถวนอ้อมดมอยู่นี่กับเมาได้ที
แม่
บ้าตัดผมเร็วเนี่ย หันข้างดู ขี้เดียดจะหนวดดีเลยวะ
คอยจ้างเจ้าสิตัดหนวดนี่เจ้าสิเอาเท่าไหร่คอยจ้าง
นี่ของ
เจ้าสิตัดเท่าไหร่นี่ให้มันเกี่ยงมันมอนนี่นาเจ้าคนกับผู้ไข่แดงอยู่เด็
เอาออกฮอตคิ้วฮอตคิ้วออกออกหมดเนาะ
เอาออกมันเบิดเนี่ยคอยขั้นเขียวคอยหุ่นหวยต่าง
สวัสดีครับโอ้อาจารย์ช่างมาแล้วเมื่อนี้อาจารย์ช่างไม่ได้ไปเฮียป่ะครับ
อะไรครับ
โอ้จริงว่าเป็นอาจารย์ช้อช่างมิวสิก
คนละคน
โอ้คนละคนละคนละคนนะพี่น้องเนี่ย
คนละคนคนละคน
ว่าเป็นอาจารย์ช่างมาเมื่อนี้ เสียพาหนาผมไหม
ขอบคุณครับ
รอเป็นตะหักตัวอ้อเลย
ได้สีบ้าอย่าง
คนละคนนะพี่น้องนะ หาเลาะเบิ่งพระเอกนางอีก เป็นโอกาสของเขาแล้วดิ ครับคันอยู่บ้านไม่ได้ไทยแบบนี้เด้ครับ คันอยู่สาวหน่อยก็เลยป้าสวัสดีพระเอกนัทสุรศักดิ์ครับ
ของตาก่อยด้วยจ้า
บัดที่นี่จะได้ไปร่วมงานกันแล้วแต่ก่อนในเบื้องต้นนั้นติ๊กต็อกเพิ่นโอ้ยเพลงนี่สุดยอดเลยคนอย่างว่าเสียงดีก็ดอกกระเดียไป
ส่งต่อไปแท้พี่
สุดยอดสุดยอดครับ
บ่เคยสูง
ไดมอนด์พันมาป่ะนี่
เดี๋ยวผมเรื่องผมนั่งตอนอีก
พระเอกรอรถครับ
งานกันเด้อ หมอตาเดี๋ยวจักหน่อยนายกคนใหม่เป็นสิมาเยี่ยมโรงพยาบาลเฮาบอกทีมงานให้เตรียมต้อนรับเด้อ
สวัสดีครับ พระเอกล่อรถ
ได้ครับผอ
พระเอกล่อรถครับ
คือเก่าคือเดิมเลยครับผม
เสียนไป
อะไรครับ
เสียนไปคลิปนั้น
เนี่ยเหลือหน่อยๆครับเหลือหน่อยๆคันพี่น้องเขาไปเบิ้งเนี่ย แต่สิพ่อแสนแล้วครับ
อืมอีกหน่อยนึง
เฮ้ย
ป้าด ข่อยมาอยู่นี่แปดปีแล้วยังบ่ทันได้ยอดวิวเสาโดมหลายปานนี้แค่บ่เคยถ่ายแค่
ตอนที่เสาโดมนี่เป็นลิขสิทธิ์พิเศษ
อืมคันคันบ่ได้รับอนุญาตจากบอสนี่ผู้ใดมาถ่ายก็บ่ขึ้นเด้
บ่บ่บ่
กี่มาลอยถ่ายนี่บ่ขึ้นวันนี้จะพาไปดูเสาโดมนี่บ่มีทางบ่มีทาง ต้องบอสอนุญาตก่อน
ถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้เบื้องหลังการ ซ้อมซ้อมละครเพื่อที่ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบื้อง
อันนี้เบื้องหน้าไหมเบื้องหลังต้องอยู่ข้างหลังพุ่น
มือ หมายหมายถึงว่าเบื้องหลังในการ
หมอตา
แสดง
เดี๋ยว
โอ
ซื่อๆครับ
จักหน่อยนายกคนใหม่เป็นสิมาเยี่ยมโรงพยาบาล
้ ค่อยเข้าใจผิดก็นึกว่าจะหลังห้าน
บอกทีมงานให้เตรียมต้อนรับเด้อ
อันนี้หน้าห้านได้นี่เห็นหรอก
แมนอยู่
ได้ครับผอ
ครับ ไปวัดศิวดลครับ อีกอภิวัตร ตาตาคูบิ๊ก
แอลกอฮอล์
กับ น้องก้อยชาลินีครับผมเอ้ย
ตำบล
คนเหนียวเป็น
งามเนาะ
ฮะ นั่นตัวคันได้บาคันได้กาวอ่ะ โอ้ ดีด้วยคันพระเอกใช้แท้เนี่ยก็เป็นจังซี่ละ
อ๋อ
ที่นี่สิ
บรรยากาศโรงพยาบาลตำบลท่าทองของเฮานี่
ได้แสดงคู่กับน้องบ่เนาะเนาะครับ
อืม
ก็ดีขึ้นอย่างนี้เนาะ
ย่างไก่ซื้อเอาดอกครับ
พระเอกแสดงเป็นรับบทเป็นอาวอยู่ด้วยครับ
เอาอย่างครับ
เอาเป็นอาวไหมในในบทไหม
โอ้
บ่แม่นเป็นครูพระนางเนี่ยเป็นเป็นอาวเป็นอาวเป็นอาวน้องก้อย
เจ้เป็นเอา บ่ได้ได้ออกฉากน้ำกันบ่
แมน เมียนได้ออกฉากทำกันอยู่
เออซ้ำนั่นก็เอาดอกครับผม
ข้าพเจ้าเอง
มีน้ำอยู่แล้วว่า
ฮอดดีซึ่งปีนี้ได้มารับบทเป็นอาวก้อยชลินี บ่ได้เป็นพระนางหรอกนี่ได้เป็นอาวข่อยเบิ้งแล้วข่อยไปรักอ่านบทแล้ว
แหมเป็นเอาได้ละ
เฮ้ยผู้งามไหลพี่น้องคน เพิ่นเอา เป็นไงครับเพลงได้จากล้านวิวแล้ว
โอ้อา โรงพยาบาลตำบลท่าทองของเฮานี่ บรรยากาศดีขึ้นเนาะ
อ่ะ เพลงสอบอยู่ครับพี่น้อง
แม่นครับ คือโรงพยาบาลเขานี่ที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬารงามตาขนาดนี้ย้อนว่าเขาได้งบประมาณการสร้างหลายเด้ครับ
อันนี้บ่แม่นไผครับบ่แม่นละใหญ่ครับอันนี้ละน้อยครับเบ้
แม่ครับส่วนที่ของของเรา
ยคือเก่าเหมือนเดิม
อู้ยถ่ายไก่แต่
เป็น ตอนนี้คนสาวกับผู้ดีกับพี่น้องประชาชนของเราอีกเลยครับ
ปาชิดฮอดคือเก่าครับชิดฮอดชิดฮอด
คิดฮอดคิดฮอด
บ่แน่ดอกพี่น้องหาว่า
กำลังเบิ่งบทกำลังเบิ่งบท
ฮอดวันที่ยี่สิบสี่กันยาหาเพิ่นเปลี่ยนใจ
แล้วมันพากันมาเฮ็ดแต่หลงสน
พี่สวัสดีครับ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  มาพร้อมหน้าพร้อมตา
กำลังเบิ่งบทน้ำเพิ่นอยู่
ครับ แล้วน้อยก็ขึ้น
บ่บ่หลายดอกครับบ่หลายดอกเพราะว่า
ขึ้น ขึ้นขึ้นน้ำเบิ้ลอยู่วันที่เก้าครับ แล้วก็แมวล่า
แม่ลำอะไรอ๋อ
แล้วก็แมวล่ามือเลี้ยงแล้วก็อันชุดแมวล่าเก่าเนี่ยที่มาขึ้นมาที่เก่าเบิดเลยยายเวอร์ยายนมจอยกับมา
แม่นแล้วครับท่าน
ครับ
ที่โรงพยาบาลเขามีในโตมโหฬารสวยงามขนาดนี้
ตอนนี้กำลังซ้อมกันพี่น้องครับ
ย้อนว่าได้งบในการสร้างหลายเด้ท่าน
โอ้ แม่นแล้วครับส่วนบุคลากรของเราแต่ละคนเนี่ยก็มีแต่ความสามารถคอยบริการพี่น้องประชาชนอย่างดี้เลยครับ
สอนแต่น้องก้อยโอ ยผู้งามไหลผู้น้อยผู้งามไหลพี่น้องซอยกันสนับสนุนครับนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้กับผู้น้อยๆครับผู้จัดการเพื่อนนี่
อัน
อันนี้น้องอันนี้น้องลาบ
ขอโทษนะครับ พอดีว่าท่านนายก
อันนั้นน้องก้อยอันนี้น้องลาบ
ท่านนายกเพิ่นมาพบ
ได้เป็นผู้จัดการแล้วเหรอ
ผอเพิ่นอยู่
เอาก็เห็นอยู่ด้วยกันตลอดไง
ได้เป็น ก็น้องไง
เหรอ
เพราะว่ารู้จักเอาจริงๆนะรู้
ก็เห็นอยู่ในเต็นท์เดียวกันตลอดไงก็
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คุยได้ทุกเรื่องเพราะว่า ครูเอจะรู้จักก้อยตั้งแต่ก่อนครูเอมาอยู่สาวน้อย
เออ อืม
เอาง่ายคือกลุ่มเดียวกันตั้งแต่แรกเพราะว่าเรามีพี่ฮักคนเดียวกันตอนครูเออยู่หนึ่งลูกที่วางไง
อื
เวลาไปเที่ยวเราไปด้วยกันก็จะเป็นมีก้อยมีทีมงานก้อยมีทีมงานภูไทยทีมงานระเบียบทีมงาน
ม อ๋อ ก็คือส่วนตัวก็คือรู้จักกันมานานแล้ว
ลูกที่วาง รู้จักกันอยู่แล้ว
อืมไม่ใช่เพิ่งมารู้จักอยู่สาวน้อย
ไม่ค่ะ
อ๋อ
รู้จักนะรู้จักกันนานมาก
โลก โลกมันเหลี่ยมเนาะ
ค่ะ
โอ้โลกมันกลม
เชื่อไหมว่า ฝากครูเอจะโทรแบบตื้อ
เหรออืม
ได้ จริงๆ เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น
จะไปไหนวะ
แบบเธอ
ครับ
นางน่ารักนางน่ารักนางน่ารัก
น่ารักครับทั้งทั้งนิสัยตัวจริงอุปนิสัยนะตัวจริงก็นางก็น่ารักแบบนี้เลย
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ออกแสดงก็แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
อืม
นางเป็นนางเป็นงองแงงงองแงงงองงิกงองงิกเป็นเด็กน้อยอ่ะเป็นแบบ
อืม ครับ
อ่า
ครับ ดูแล้วอีกหลายปีอยู่กว่าจะโต <laughs> มาดูสิ
นี่นี่ไม่นี่ดูนานแล้วนะ
ครับ
โอ้
นี่ดูนานจะไม่โตสักที
บ่น่าล่ะบ่เคยเห็นหน้าตามาก่อน
ครับฝากพี่น้องด้วยครับเพื่อเข่าคุ้มเลยนะครับมื้อแล้วครับ
แล้วท่านนายกกับคุณหมอ
พรุ่งนี้แล้ว
เคยรู้จักกัน
สนุกสนุกละน้อยก็มาเห็นไหมนั่น
วันที่เก้า เห็นแล้วเห็นแล้วพา
รับเชิญละรับเชิญนะละน้อยนะรับเชิญนะ
พาไปดูแล้ว
นะ รับเชิญนะ ต้องให้เขา
เขาก็บอกว่าไม่แน่วันที่ยี่สิบสี่เขาอาจจะเปลี่ยนใจเลยเอ
อ่า
อ ครับ เผื่อไปขายยำโอ้ยไม่มันอะไรประมาณนี้นะ
เออไม่ไม่ไม่ได้หรอกไข่ยำไข่ตำเพราะว่า กินแล้วขี้แตก ระยำตำนัว
สโลแกนคือ
กินทันทีขี้ทันใดไปถามปุ๊กลุกโลดบะเสือเอาไปถามปุ๊กลุก
พ่อประกันกับลูกชิ้นไม่ใช่พวง
หมูโยกอันนั้นน่ะ
โอ้โมยกโมยก
หมูโยกแยกปวง
อืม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 
อืม นั่นแหละ
คือกัน
แล้วก็อันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปีกายมาทันได้มาเนาะก็จะตรงเนี้ยลานตรงเนี้ย
อืม
ไม่ได้ซ้อมเต้นนะ
อืม
บอลที่ทำมาไม่ได้ให้ซ้อมเต้นนะ
อืม
ตากปลาแห้งเขื่อนลำปาว ของปุ๊กลูก
จากปลาแห้ง
แมน
เห็นอยู่ไปเบิ่งคลิปอยู่
ใหญ่ทุกตัวบางตัวแอบมีหนอนตัวเท่าเล็บตัวเท่านิ้วก้อย
ครับ อืม ตากอีกจนหนอนตาย
โอ้ยหมาคาบไปถุงหนึ่งกันนะ หมาคาบไม่ได้คาบไปกินเด้
เออ
คาบไปทิมไว้เด้
เออเพราะขนาดหมายังเหม็น โอ
ปลาแห้งเขื่อนลำปาวของปุ๊กลูก
้
อันนั้นก็หมูยกอันนี้ก็ระยำตำนัวกินทันทีขี้ทันใด
เดี๋ยวเจอบ้านฮักปุกลุกมาถล่มคอมเมนต์เลยเนี่ย
เอ้าเขารู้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 ของจริงก็ทอดๆอยู่เอ๊ะอะไรขาวๆเอ๊ะอะไรขาวๆ
ของจริงของจริงใช่ไหม เออ
นึกว่าท้องปลาขาวๆไม่ใช่นะ
อืม
นอนหรือตัวทำพี่นึกว่าข้าว
<laughs> หนอนมันโพ้งขึ้น
นอนโพ้งคืน
<laughs> โอเคครับพี่น้องเข้ากลุ่มได้เลยครับร้อยสามสิบเก้าบาทมื้อแล้ว
โอ้ย แม่นค่ะ
ครับไม่ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเป็นแพงครับบอสจะมีไรหน่าอีพีต่อไปเอียงจังใดก็คอยติดตามแต่ว่าไรนี่ รายได้เราจะไปซื้อนี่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 บักบักจอแมงนี่ครับ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวที่สำคัญเขามี ศิษย์เก่าแมวล่าด้วยล่ะ
มีนี่นี่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ผมจะเดินไปเดี๋ยวนี้
เนี่ยเขามี
ตอนนี้เอ่ออะไรนะใหญ่เป็นตะย่านมาแล้ว
อ่าใหญ่เป็นตะย่านใหญ่พวง อันดาหวันไอ้สาม ยายโตยพุ่นนะตั้งแต่แรกๆเลย
นมจอย นมจอยเยเวอร์
แมนค่ะแมนค่ะเซตนั่นหมดเลยตั้งแต่แมวล่าแรกๆยุคแรกๆเลย
ครับ
ยุคโควิดแรกเลย
ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับอย่าลืมขอบคุณครับขอบคุณครับ